เจริญพร ทำไมความรักถึงทำให้คนบางคน ตาบอดโยม ทำไมความรักที่ว่าแบบ ทำให้เกิดความสุขของหลายๆคนเนี่ยมันกลับทำให้คนหลายคนเลือกตัดสินใจ ในทางที่ไม่ค่อยถูกต้อง หรือบางทีมองไม่เห็นความไม่ดีของอีกฝ่าย ด้วยซ้ำไป พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ตรัสว่าตัณหาเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ และความรักก็ทำให้ตาบอดเพราะว่า มันมักจะมาพร้อมกับตัณหา คือความอยากได้อยากครอบครอง อยากให้เขาเป็นของของเราแต่เพียงคนเดียว เมื่อความ รัก ถูกครอบงำด้วยความยึดติด ก็จะไม่เห็นความจริง และเมื่อความจริงปรากฏขึ้นมา ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นตามมา เพราะอะไรล่ะเพราะมันมีความพลัดพรากมีความผิดหวัง มีความท้อแท้มีความหวงแหน มีการแย่งชิง เกิดขึ้น ดังตัวอย่างเรื่องราวของ เฮเลน แห่งเมืองทรอย ในมหากาพย์ ที่พูดเรื่อง เฮเลน แห่งทรอยในตำนานกรีกใช่ไหมฮะ เป็นตัวอย่างความรักที่ ก่อให้เกิด โศกนาฏกรรมมากมาย คือเจ้าหญิงเฮเลนเนี่ยนะถูก เจ้าชายปารีส เจ้าชายแห่งเมืองทรอย ลักพาตัวไป จริงๆก็สมยอมด้วยกันนั่นแหละ ด้วยความรักที่มีระหว่างกัน มันส่งผลให้เกิดการ สู้รบเพื่อแย่งชิงผู้หญิง ผู้คนต้องสูญเสียนับเป็นหมื่น นี่เป็นตัวอย่างของความรักที่ ไร้ปัญญา เจ้าชายปารีสรู้ไหมว่าเจ้าหญิงเฮเลนมีสามีก็รู้อยู่ทนโทษนะ รู้ชัดด้วย คาดการได้ไหมว่าถ้าเอาไปแล้วจะเกิดปัญหา ก็น่าจะคาดการได้ถูกไหม แต่เพราะว่า ความรักมันบังตา นึกไม่ออกนึกไม่ได้ หรือแม้กระทั่งพระเจ้าแผ่นดิน ในประวัติศาสตร์ไทยเราก็มี กษัตริย์บางพระองค์เนี่ย ที่หลง รักพระสนมจนละเลยราชกิจ ไม่เข้าประชุม หรือไม่ดูแลบ้านเมืองตามสมควร ก็เกิดปัญหาการปกครอง นี่ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าความรักน่ะมันจะบดบังสติปัญญา อาจจะพลั้งพลาด ทำให้เสียชีวิตได้ เสียสมดุลของบ้านเมืองได้ เหมือนเรื่องราวของ พระแม่ศรีสุดาจันทร์ใช่ไหม ก็เกิดจากกษัตริย์ที่หลงรัก พระสนม ต่อมาพระสนมก็เถลิงอำนาจ จึงเกิดปัญหาวุ่นวายขึ้นมา นี่ก็เป็นเรื่องตัวอย่างที่ชัดเจน ในทางพุทธศาสนาแล้วท่านก็แนะนำนะ ให้เราใช้คุณธรรม ประกอบในความรักเหล่านั้น คือไม่เอาความ รักที่เป็นสิเนหามานำชีวิตตัวเอง แต่ให้มีความเมตตาคือปรารถนาดีต่อคนที่เรารักไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนเป็นสามีภรรยาของเรา หรือเป็นแฟนกันก็ตามที หวังดีต่อเขาไม่ได้หวังให้เขามาตอบสนองความต้องการตัวเอง แต่หวังให้เขามีความสุข มีความกรุณาต่อกัน คือหวังให้เขาพ้นจากความทุกข์ หวังให้เขาสามารถคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ แล้วก็มีความ ยินดีที่เรียกว่ามุทิตาเมื่อเห็นเขาอยู่ดีมีสุข แม้เขาจะไม่มารักกับเราก็ตามที วันใดวันหนึ่งเขาเลือกที่จะเดินจากเราไป ก็ยินดีกับเขาด้วย เพราะเขาเลือกตัดสินใจในแบบที่เขาคิดว่าดีแล้ว หรือเขารู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วสำหรับเขา ถ้าเราไม่หวังยึดครองไว้คนเดียว หรือไม่ยึดติดว่าเป็นของเราแล้วก็ปล่อยเขาไปได้ รวมถึงมีอุเบกขาวางใจเป็นกลางไม่ยึดติดในความรัก จนกลายเป็นความทุกข์ คือถ้าเรามองว่าอีกฝ่ายเป็นมิตรเป็นเพื่อนเรา ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นใครแม้กระทั่งเป็นสามีภรรยาเรา เขาก็เป็นมิตรที่ร่วมเดินทางกับเรา แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง10 ปี 20 ปี 30 ปี หรือมากกว่านั้นแต่สุดท้ายเราก็เดินจากกันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเขาจะเดินจากเราไป เร็ว ก็ไม่เป็นไร อาจจะอยู่กัน5 วัน 10 วันเดือน2 เดือนเขาเบื่อละ เขาไปหาคนใหม่หาสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ก็ต้องอนุญาตให้เขาไป เพราะเราไม่ได้ถือว่า ความสัมพันธ์เราจะเป็นอมตะนิรันดร แต่ถ้าไม่รักกันด้วยความเมตตามันก็จะมีความคาดหวังใช่ไหม พอยึดมั่นถือมั่นยึดติดว่าเขาต้องเป็นของเราต้องอยู่กับเราจนวันตาย หรือบางคนคาดคั้นว่าตายต้องเจอกันอีกนะ มันก็จะเกิดความรู้สึกที่ เรียกว่ากลัวการสูญเสีย ไอ้แบบนั้นไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แต่เป็นความหลงไหลซึ่งอาจจะทำให้ตาบอด มองไม่เห็น บางคนมองไม่เห็นความไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่ง อะไรๆก็ดีหมดเลยเขาพูดอะไรก็ดีเขาทำอะไรก็ดี มีคนเตือนว่าไอ้คนเนี้ยเจ้าชู้นะ ไม่สน ขอให้เขารักฉัน คนนี้ติดยานะ ไม่เป็นไร ขอให้ฉันอยู่กับเขาเขาอยู่กับฉันก็พอละ ไอ้คนนี้เป็นคนไม่ดีนะ ไม่เป็นไร ขอเพียงเขาไม่ทำร้ายฉัน ไอ้คนนี้ชอบ ลงไม้ลงมือนะ ก็ไม่เป็นไร ฉันทนได้ เพื่อความรัก อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เรียกว่า ตาบอด ใช่ไหมโยม ส่วนคนที่รักด้วยสติปัญญาเขาจะอนุญาตให้คนที่รักเนี่ย ทำในสิ่งที่ดีงามเหมาะสมตามสมควร ดังตัวอย่างของพระพุทธเจ้ากับพระนางยโสธราเนาะ เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชเนี่ยพระนางยโสธราแม้จะเสียใจ แต่ก็เลือกที่จะ เข้าใจ ไม่กักขังไม่ยื้อยุด พอได้ข่าวว่า พระสวามีนะซึ่ง ภายหลังเป็นนักบวชนี่นะ ประพฤติแบบไหนก็ทำแบบนั้นฝึกฝนไปด้วย เพียรพยายามไปด้วยสุดท้ายพระนางก็มีโอกาสได้ฟังธรรม ได้ปฏิบัติธรรม แล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ คือได้มีโอกาสบวชเป็นนาง ภิกษุณีนั่นเอง และได้เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้า ค้นพบความจริงว่าตัณหาเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะป้องกันตัวเอง ไม่ให้ตาบอดเพราะความรัก เราก็ควรเจริญสติ ฝึกสมาธิ และใช้ปัญญาไตร่ตรองในความรักเหล่านั้น ถ้าว่าตามหลักพุทธศาสนาเราก็มีหลักการที่จะ พิจารณาได้ หรือ เรียกว่าดูแลตัวเองได้ด้วยหลักการ3อย่างด้วยกันคือ1พิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงที่ท่านเรียกว่าอนิจจัง คือความรักเป็นสิ่งที่ไม่คงทนมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอๆตามกาลเวลา วันนี้รักคนนี้ อีกชั่วโมงหนึ่งหรืออีกวันหนึ่งอาจจะรักอีกคนหนึ่งก็ได้ อย่าได้ยึดติด เอาเมื่อเห็นความจริงว่ามันเปลี่ยนแปลงได้มันไม่จีรังยั่งยืนอย่างเงี้ย เห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลายอยู่เป็นประจำ รวมถึงเรื่องความรักด้วยมันปล่อยวางได้ ประการที่สอง มีสติ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง รู้ว่าตอนนี้เรากำลังหึงหวงอยู่นะ ตอนนี้เรากำลังรักด้วยความเมตตาอยู่นะ ขณะที่มีความหึงหวงมีความสิเนหานี่นะ ก็กลับมาดูลมหายใจตัวเอง พิจารณาเห็นความรู้สึกนั้นว่ามันก็แค่ อารมณ์ แต่บางคนเนี่ย ไม่ทันดูแลใจตัวเองไม่ทันสังเกตใจตัวเองอย่างมีสติ ก็อาจจะงอน อาจจะโกรธ ประชดประชัน ทำร้ายกัน เบียดเบียนกัน เพราะไม่มีสตินั่นเอง ประการที่สาม ควรรักด้วยปัญญา ไม่ใช่รักด้วยอารมณ์ อย่าให้อารมณ์นำ แน่นอนความรักเป็นเรื่องของอารมณ์ แต่เราก็ควรมีสติปัญญาเป็นเครื่องกำกับ ความรักนั้นด้วย มองให้เห็นว่า ความจริง จริงๆคนที่เรารักเขามีทั้งดีและไม่ดีแหละ เรารับเขาได้ไหม ทั้งในด้านที่ดีและด้านที่ไม่ดี คือไม่ได้มองหรือเลือกเฉพาะด้านที่ เราอยากให้เขาเป็น ส่วนด้านที่เขาไม่เป็น หรือด้านที่เขา ทำให้เข้าท่าเนี่ยด้านแย่ๆเขาเนี่ยไม่รับปฏิเสธทำเป็นมองไม่เห็น อันนี้เรียกว่าไม่มองตามความเป็นจริง ให้เราใช้ปัญญาไตร่ตรองมองเห็นความจริงว่าเขามีทั้งด้านที่น่ารักและด้านที่อาจจะไม่น่ารักนะ รับได้ไหม อภัยเขาได้ไหม ถ้ามีปัญญาก็จะยอมรับยอมอภัยให้ เพราะอาศัยความรักที่มีต่อเขาความหวังดีที่มีต่อเขา แต่ถ้าใช้อารมณ์สิเนหาความรักแบบชายหนุ่มหญิงสาวอย่างเดียวเนี่ยก็จะปิดหูปิดตาตัวเอง เพราะนั้น ความรักที่ถูกต้องดีงามก็จะไม่ทำให้เรา ตาบอด ไม่หลงผิด เพราะความหลงผิดนั่นแหละ เป็นตัวการสำคัญทำให้เรา ตาบอดไม่เห็นความเป็นจริง หากเรารักเขาด้วยปัญญา เราก็จะไม่ต้องตาบอด มีชีวิตอย่างเป็นสุข แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ท้ายที่สุดนี้ขอจบด้วยคำว่า พึงรักกันและกันอย่างมีสติ เราจะได้เห็นความจริงทั้งหลาย ที่ชัดเจน ถูกต้อง เจริญพร